สวัสดีครับ ผมนาย Pavaret Ongloy รหัสนักศึกษา บี หกศูนย์สองสี่สองเจ็ด นะครับ วันนี้จะมาสรุปผลความเข้าใจในวิดีโอที่ สี่ นะครับ chapter ที่ ห้า หัวข้อที่จะพูดในวันนี้ก็คือ การตกตะกอนแบบที่ สอง นะครับ การตกตกตะกอนแบบที่ สอง นะครับ จะมีตะกอนแบบปุยในความเข้มข้นต่ำนะครับ คำว่าแบบปุยตะกอนปุยนี่หมายถึงเป็นตะกอนที่เป็น floc นะครับ flocculation นะครับ ส่วนปุยที่มีการรวมรวมกันขณะที่ตก ทำให้ขนาดใหญ่ขึ้น ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ คือการตกแบบที่ สอง นี้จะทำให้ เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ต่างจากแบบที่ หนึ่ง แบบที่ หนึ่ง จากคลิปที่แล้วก็คือ แบบที่ หนึ่ง จะทำให้ขนาด เล็กลงนะครับ ขนาดจะไม่ใหญ่ขึ้น ขนาดจะเท่าเดิมนะครับ ส่วนแบบที่ สอง จะทำให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ พบในถังตกตะกอนขั้นที่ หนึ่ง ระบบบำบัดน้ำเสีย และถังตกตะกอนเคมี ของระบบประปานะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ example เก้าจุดหนึ่ง นะครับ primary clarifier นะครับถังตกตะกอนขั้นที่ หนึ่ง นะครับ เขาบอกว่า primary clarifier is to be designed to treat and in industrial นะครับน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ have มีความเข้มข้นของ ซี ศูนย์ นะครับ ความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม per ลิตร Suspended solid นะครับ คือเป็นอของแข็ง เอส เอส ครับ and flow สอง มีอัตราการไหลอยู่ที่ สอง จุดเมกะ แกลลอนนะครับ เป็นแบบ batch แบบ batch นะครับ แบบ batch ดูได้จากคลิปที่แล้วนะครับ batch batch setting test การทดลองแบบ batch นะครับ คือการทดลองแบบ ย้อนกลับนะครับ use and ขนาดของบ่อ แปด นิ้วนะครับ diameter diameter ขนาด แปด นิ้ว เป็นคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ขนาด แปด นิ้ว That was สิบ ฟุต long มีความยาว สิบ ฟุตนะครับ จาก ข้างบนจะนับเป็นศูนย์นะครับ ข้างล่างจะเป็น สิบ and has wide well post evenly สอง สอง ฟุตนะครับ คืออ่า gap ช่วงห่างของ ของ gap ของมันนะครับ คือ สอง ฟุต แปลว่า สิบ แปด หก สี่ สอง ศูนย์ แบบนี้ครับ ช่องระหว่างช่องห่างกัน สอง ฟุตครับ The latest data given the percent removal table ในตาราง เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้โจทย์เขาให้หา หนึ่ง เขาให้ทำ design detention time design overflow rate if หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ of the suspended solid are the be removed นะครับ คือเขาให้ออกแบบถังกักเก็บกำหนดให้กำจัดของแข็งได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อ สอง นะครับเขาให้หา the diameter of that tank เขาให้หา diameter ของแทงนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางแทง ข้อ สาม นะครับ เขาให้ออกแบบ diameter if equipment นะครับ is available in ห้า ฟุตนะครับ in increment of tank นะครับ คือคล้ายๆกับข้อ สอง ครับ แต่คือเขาจะให้เปลี่ยนหน่วยที่เศษมันนะครับ ให้อยู่ในหน่วยของ ห้า ฟุตนะครับ จากหน่วยนิ้วให้เหลือเป็น ห้า ฟุต สี่ The depth ความลึกของแท้ง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ใน table เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เขาจะให้เป็นเวลาเป็นที่ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ นาทีนะครับ หน่วยเป็นนาที ที่ความลึกที่ สอง สอง ฟุต สี่ ฟุต หก ฟุต แปด ฟุต สิบ ฟุต อย่างที่โจทย์บอกนะครับ คือตรงนี้ครับ ที่ gap ความห่างของแต่ละ แต่ละช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับ จะห่างกัน สอง ฟุตนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่เวลาที่ สิบ นะครับ ในความลึก สอง ฟุต ความลึกที่ สอง ฟุตนะครับ จะได้เศษที่วัดได้นะครับ จะเป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นี่ก็หมายถึง มันมัน ยี่สิบแปด นี่มาจาก หนึ่ง ลบ ซี หนึ่ง ส่วน ซี ศูนย์ นะครับ อันนี้จะเป็นประสิทธิภาพที่วัดได้ คือ ยี่สิบแปด แสดงว่ายังมีที่เหลืออีกเป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ มี เจ็ดสิบสอง ยังเหลืออยู่ในถัง แต่ส่วนที่ออกมาคือที่วัดได้จากวิธีการ แบต คือ ยี่สิบแปด นะครับ ความลึกที่ สี่ ฟุต นาทีที่ สิบ นะครับ วัดได้ สิบ ที่ หก ฟุต ก็วัดได้ สิบ แปด ฟุต วัดได้ สิบ นะครับ เรามาดูตรงตารางตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาหมายถึงความลึกเนี่ยครับ ความลึกจะวัดจากข้างบนเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถึง สิบ นะครับ คือความลึก ตรงนี้ ส่วนในแกน x นี่เป็นแกนของเวลานะครับ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นาที อ่า เราหยิบตัวอย่างของอันที่เป็น สิบ นาทีนะครับ ตรงนี้เป็น สิบ นาที ที่ความลึก สอง ฟุต สอง ฟุต คือตรงนี้นะครับ ได้ ยี่สิบแปด นะครับ ที่ สี่ ฟุต ได้ สิบแปด ที่ อ่า หก ฟุต ก็ได้ สิบแปด แปด ฟุต ได้ สิบสอง นะครับ อันนี้จะเป็นของช่วงของที่ สิบ นาทีนะครับ ส่วนของที่ ยี่สิบ นาที ที่ สอง ฟุต ได้ สี่สิบแปด ที่ อ่า สี่ ฟุต ได้ สามสิบเก้า ที่ หก ฟุต ได้ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ที่ แปด ฟุต ได้ อ่า ยี่สิบเจ็ด นี่นะครับ ช่วงของ ยี่สิบ นาที ส่วน นาทีที่ สามสิบ นะครับ จะได้เป็น หกสิบแปด ห้าสิบ สามสิบสี่ สามสิบเอ็ด นะครับ หกสิบแปด ตรงนี้จะเป็นช่วงของนี้ครับ จากนั้นมันจะได้เป็นกราฟแบบ แบบนี้ครับ เส้นยาวๆลงมา